สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วเปา
ใช่
และรายการผม
อันนี้เป็น EP ที่2นะครับ
อันนี้เป็น EP ที่2 EP แรกยัง EP แรกอัปโหลดไปแล้วนะครับ
ใช่ครับ
อัปโหลดไปเมื่อเท่าไหร่ก็ไม่รู้ลืมแล้ว Ender แมวเหมียว น่ารักจังเลย Enderman นี่ Enderman
ครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็อยู่กับเปาอีก
ผมเห็น skeleton นะฮะ ช่วยด้วย
แล้วนะฮะ
เปาฆ่า skeleton ดิเจอ creeper 2ตัวก็ลอยคออยู่ในแอ่งน้ำ
แต่หนูเจอ Enderman ตัวหนึ่งเจอ Enderman จูก็หาเรื่อง
creeper เจ้ามันเป็น skeleton
เทพพิบบุตรเหรอนี่ไงเจอดาบแห่งเทพพิพบุตรดาบแห่ง อนาคอนดานั่นมันงู เย
เปา skeleton นะช่วยหน่อย
้ว่าเดอเฮย ว่าเดอเฮยเลยเดีย โอ้โหโดนยิง อุ้ยชิวล่ะอือหือฟันได้แค่นัดเดียวกูจะตายห่าเลยว่าเสียว ไอ้หนูน้อยแกเกลลิตัน
เนี่ยได้บล็อกหายาก
ใช่ หายากมาก ขอโทษครับตะกี้นี้ผมเรอ
ออกมาก็ไม่ยอมปิดโต๊ะ
เรอ นั่นมันเพลงแสน
ความรัก
ความรักดี ความรักดีใช่ไหม
ต้องตายในไม่ช้าฉันไม่มีเมตตา เธอเดือยังคานฉันเอายังเท่าไรแท้ ถึงจะแข็งเท่าไรก็ไม่หยุดฉันนั้นเอาไว้ เสียงใครบางคน creeper ไปไกลๆจากประตู
โอลีเชตคิปเปอร์
ช่วงนี้เราก็จะไม่ค่อยพูดนะเพราะอาย
ไก่ ไก่มันมีไก่ไก่น้อยน่า
ไอ้น้อยกว่าจะ
รักดี
ที่อยู่ใน
มีเนื้อไก่อยู่หนึ่งอัน แต่นิวก็ไม่บอกแล้วว่ามีทางลงสู่ไฮเทคด้วย หลังคาเนี่ย
ใช่
What the CB What the CB What the CB What the CB
ผักมันตกอะผักมันตก
CB CB
ทำทางอยู่ เกลียดซอมบี้ NPC
เป็นสายหลุยจริงๆไอ้สายหลอยไก่หลุย สายหลอยหลุยหลุยหลุยตึ๊ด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 ใช่ไม่ใช่ แบตเหลือ42%
ไม่รู้นะว่าพวกเราเกิดกันแถวไหนนะ
แอแดแด
ปักท็อตกันไปก่อนแล้วกัน
อารุเรอารุอาเรอารุอารีอิว ทางขึ้นมีไม่ขึ้น ขึ้นแบบพลาสติกเอ้ยกาสติกะอาจจะ ไก่น้อยกอยใจ ไก่น้อ
นี่เป็นทางคืนนะที่ผมและเปาช่วยกันทำ
ย ไม่ดูฮะ วิชิสตัวคลิปเปอร์ไม่ได้มาแล้วคลิปเปอร์คลิปเปอร์สองตัวคลิปเปอร์สองตัว
ระวัง
คลิปตัวหนึ่ง
ถ้าใกล้จะครบ 15 นาทีก็บอกแล้วกัน
โอ้ชา ฮะ
ถ้าใกล้จะครบ15 นาทีก็ พูดเรื่องปิดคลิปเลยก็ได้
เย้ ตอนนี้เราก็จะไม่ฆ่า creeper ที่อยู่ในแอ่งน้ำ นั่นเอง จริงๆ ตอนนี้การสู้กับ creeper ง่ายๆมี2วิธี 1วิ่งเข้าไปบวกแม่งเลยแต่ส่วนมากจะไม่ได้ผล
และสอง เราห้ามเข้าใกล้ creeper นะถ้าเราไม่แน่จริง
ถ้าเราแน่จริงเราให้เข้าไปเลยครับใกล้ creeper ครับ creeper มันจอก
ถ้าเกิดคุณตายก็ผมก็ไม่ช่วย
ถ้าเกิดผมโดน creeper ระเบิดเนี่ยผมกระจอก ผมเป็นคนที่จอกครับ creeper ครับอยู่ไหนครับ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
อยู่บ้านเจ้า
ถ้า creeper อยู่บ้านไปฆ่าเลย เราจะสัมภาษณ์ creeper ว่า the creeper หาย สงสัย creeper จะหายไปจากโลกนี้แล้วเย้ดีใจจุงเบย creeper น้อยกอยใจ ความรักดีเย็น
เราล่าแกะเหรอ
ความรัก เราเจอถอย เราเจอทานเลยสองกล้องเราเจอทานเราเจอทาน
เอาอยู่ไหน
สองกล้องเรื่องผู้ชมทรมานไม่
เจอชุดเกราะทองเจอ skeleton สองตัว พี่บี้หนึ่งตัวใส่ชุดเกราะทอง
พี่บีอะนะ
นะฮะ
เรียกว่าฆ่าเลยก็พี่บีอะพี่บีสกาตึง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 
มี Enderman ด้วย
ตึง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 เอลซิสโตแม่งเอ้ยต่อหน้าต่อตาเลย Enderman หนึ่งตัว skeleton สอง PB หนึ่ง What the hell
ก็ creeper มันเดิน
What the failly แล้วก็กูโดน skeleton ลอยตูด โอ้ยตูดจะหัก เฮ้ยนั่น ผมต้องรีบนะครับ
เดี๋ยวตีให้ก็ได้
นี่ครับแอปเปิลแอปเปิลโอ้ยเปิด
ว้าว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 
ไอ้ตรงหน้าตัวตาไอสัตว์ Enderman แม่งตรงหน้าตัวตาเลยอะ ตอนนี้เห็นไหมตะกี้นะ
โอ้มัน drop บล็อกดินอีกแล้วเข้าบ้านก่อนไม่งั้นเดี๋ยวตาย
เอ้ย
ไปตก
ตะกี้นี่ทำไมมันลอยหลังอะ เอ Enderman บ้า
กันตายไว้ก่อน
ตอนนี้
กันตายไว้ก่อน
ดาบหนูละ What the นึกว่าซอมบี้ ใส่ชุดเกราะ เอาซะต
ในกอง
กนมเลยแฮ่ไม่ใช่ พี่บี้อุ้ยพี่เซเลเกลลิตันตายต่อหน้าต่อตา พี่เกลตายแล้วแล้วก็เอาลูกธนูกับพี่เกลมาเราเห็นหมูหนึ่งตัวคาบมันไปซะ แล้วเราก็เห็นแกะหนึ่งตัวหมูสองตัวฆ่าแกะซะเลยเจอ ultimate ของเกนจินิวคินุคินุคิเน นุคินุคินุคิเน นุคิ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 เน คุณแมมูครับผมขอสัมภาษณ์หน่อยครับคุณพร้อมจะตายยัง
ตามล่าหาแกะนะครับตอนนี้
ผมรู้ว่าคุณอยาก ผมรู้ว่าคุณพร้อมตายแล้วตายหาซะ
ไม่มีอะไรมาก แค่อยากจะบอกว่า ตามล่าหาแกะ เราอย่าโจงนะ
This is up to my bed.
เธอก็มาฉันกลัว เธอกลัวใช่ไหมผมกลัว creeper ฆ่า creeper ให้สิ้นแล้วไม่จ่ายเลย
เพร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 เปิดตอนนี้หนูมาช่วยแล้ว
ถ้าเธอกลัว creeper แล้วไม่ใจ
คอมโบ
อย่ามาว่าฉันนะเราไม่รู้ใจ
โอ้
ฉันจะน้อยใจเธอจังเฮ้ยพี่แฮกเกอร์
ฆ่าไก่ต่อ ภารกิจฆ่าทุกตัว
แกะอยู่เนี่ยเหลือหาเตียงเดียว
หนูได้แกะ หนูได้ขนแกะมาแล้วหนึ่งอัน
เย่เอาไม้หน่อย
เดี๋ยวก่อนขอก้าหมูสามตัวก่อน เฮ้ยนายอย่าหนีอย่าหนี เดี๋ยวเราจะถูก จับข้อหาทรมานสัตว์ ทุย คิปเปอร์น้อยกอยใจลูกมากินใหญ่แมงมุมเส้น ทุยใช่แล้ว ฆ่าหมูหนึ่งตัวแล้วก็กลับบ้านเอาขนแกะใส่กล่อง ให้มาเนี่ยมาโมบาปูบาเบอร์ in my house เรามีอะไรไม่รู้คล้ายๆกรวด แต่ถ้าดูว่ามันมีเศษซากอารยธรรมของคิปเปอร์ระเบิดด้วย มาแล้ว
มองไม่เห็น
เขาดูดซ่วม เบื่อเหม็น เย่ตอนนี้เรามีเนื้อหมู8อันนั่นเองแต่ตอนนี้เราก็จะเอาอันนี้มาเผาก่อนจะได้มีอะไรกินนะฮะ เอาเลยไหมฮะ In my house บิวฮะไม่บอก แล้ว ความรักเป็นเช่นไร ความรักดีอย่างไร ความรักชัวร์ความรักดีใช่ไหม
ไม่
อ้าวข้าง ข้างบ้านเรามีอะไรไม่รู้ด้วย ตานิวทำใช่ไหมนะ
เรามีที่เพาะพันธุ์เห็ด
อ๋อแต่เรายังไม่มีเห็ดเลยนะเดี๋ยวหา
หาอะไรมีแค่เดียว
อ้าวเหรอ
เก็บได้ เห็ดมันเจริญเติบโตได้ดีในที่มืด ด้วยการทำเป็นแบบว่าเป็นแบบว่า ที่เพาะพันธุ์เห็ดนี่ก็ได้แบบว่าได้หินมาเยอะเลย
Fresh and strong
จากมัน
เย้ดีใจจังเลยเราจะได้ไปขุดถ่านแล้ว นี่ไงเจอถ่านหนึ่ง เจอถ่านอยู่หนึ่งกลุ่ม
บ้านเรารวยหินนะคะ บ้านเรารวย
แต่เรายังไม่รวยถ่านเลย ตอนนี้กำลังขุดถ่านไปให้เพื่อนบ้านของเราที่ชื่อว่าสดใส ซาฮาราปาบัว นุคิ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 เน่ Also, I am so not far.
มันจะเก็บหมูไม่ใหญ่ขึ้นบ้าง
This is not
บ้า
ความรักเป็นเช่นไร ความรักเป็นอย่าง เราจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้
สวัสดีครับ
สวีดัสสวัสดี สวีดิสวีดัสสวัสดัสสวัสดา